สวัสดีค่ะ พี่กระต่ายจากเพจญี่ปุ่นย่อยง่ายเองนะคะ คลิปนี้พวกเราทีม N สี่ มาลองทำแนวข้อสอบไวยากรณ์กันต่อค่ะ ต่อกันข้อที่หกนะคะ ข้อที่หนึ่งถึงข้อที่ห้าอยู่ใน อี พี สาม ลองกลับไปดูใน playlist ติวสอบ N สี่ ไวยากรณ์กันได้นะคะ ข้อที่หกอ่านโจทย์แล้วเราจะเลือก choice ไหนดีคะ หยุดวิดีโอเพื่อคิดคำตอบกันนิดนึง แล้วก็เล่นวิดีโอต่อเพื่อฟังคำตอบคำอธิบายนะคะ เรามาดูโจทย์ด้วยกันก่อนก็ได้ค่ะ ข้อที่หก โจทย์บอกว่า มิเต คามิ ฮิโคคิกะ โซระ จุดจุดจุด ทนเดอิรุโย ดูสิ เครื่องบินกระดาษกำลังบินจุดจุดจุดท้องฟ้า คามิ ฮิโคคิ ก็คือเครื่องบินกระดาษนะคะ ส่วนโซระก็คือท้องฟ้า และโจทย์ในข้อที่หกเนี้ยคำกริยาตัวสุดท้ายจะเป็นตัวบอกใบ้ให้เราเลือกคำช่วยที่ถูกต้องค่ะ คำว่าทนเดอิรุก็คือกำลังบิน เขามาจากคำกริยาโทบิมัสที่แปลว่าบินค่ะ ซึ่งคำว่าโทบิมัสเป็นคำกริยาแสดงการเคลื่อนที่ในกลุ่มเดียวกับคำว่าเดิน กลุ่มเดียวกับคำว่าวิ่ง ข้ามถนนหรือว่าเดินเล่นค่ะ ซึ่งเขาใช้คู่กับคำช่วยโอนั่นเอง บินอยู่ในสถานที่ไหน ก็จะเป็นคำนามโอทนเดอิรุ สำหรับโจทย์ข้อนี้สถานที่ก็คือท้องฟ้าค่ะ บินอยู่บนท้องฟ้า ข้อที่เจ็ด ให้เวลาอ่านโจทย์สักครู่ค่ะ หยุดวิดีโอไว้แป๊บหนึ่งนะคะ แล้วก็คิดคำตอบ หลังจากนั้นเล่นวิดีโอเพื่อฟังเฉลยแล้วก็คำอธิบายค่ะ โจทย์ข้อที่เจ็ด มีคนคุยกันสองคน คุณ A พูดว่า โดโยบิ โดโกะ จุดจุดจุด อิคิมัสกะ วันเสาร์จะไป จุดจุดจุด ที่ไหน คุณ B ตอบว่า อีเย ไม่อะ อุจิเดฮองโงโยมิไตเดส อยากจะอ่านหนังสืออยู่ที่บ้านน่ะ ข้อนี้ใครมือไวใจเร็วเลือก ช้อยส์ C ผิดนะคะ เราดูคำตอบของคุณ B ดีๆ แล้วเลือกคำช่วยใหม่ค่ะ คุณ B ตอบว่าไม่อะ ฉันอยากจะอ่านหนังสืออยู่ที่บ้าน ดังนั้นคำถามของคุณ A ก็จะต้องถามว่า วันเสาร์จะไปที่ไหนสักแห่งไหม จะไปที่ไหนสักแห่งเราจะเลือก โดโคคะนะคะ โดโคคะอิกิมัสกะคุณจะไปที่ไหนสักที่หรือเปล่า คุณจะไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า ทำไมถึงเลือกโดโคคะไม่ใช่โดโคเอะ เพราะถ้าเราถามคำถามด้วยโดโคเอะคำตอบมันจะเป็นยังไงคะ คำตอบมันจะเป็นแบบนี้ค่ะ สมมุติคุณ A ถามว่าโดโคเอะอิคิมัสกะมันจะมีความหมายว่าคุณจะไปที่ไหน คนตอบจะต้องตอบสถานที่ที่เขาจะไปค่ะ เช่นคำตอบของคุณ B ในตัวอย่างสีน้ำเงินเข้มด้านล่างนี้นะคะ เขาตอบว่า เดพาโตเอะอิคิมัส ฉันจะไปห้าง แต่ถ้าคำถามถามด้วยโดโคคะคำตอบจะเป็นยังไงคะ คำตอบจะต้องตอบรับหรือตอบปฏิเสธก่อนค่ะ อย่างเช่นตัวอย่างด้านล่างสุดนี้ คุณ A ถามว่าโดโคคะอิคิมัสกะ คุณจะไปที่ไหนสักแห่งหรือเปล่า คุณจะไปที่ไหนสักที่หรือเปล่า คนตอบจะต้องตอบรับก่อนค่ะ อย่างเช่นคำตอบของคุณ B ให้เดพาโตเอะอิคิมัส ไปสิ ฉันจะไปห้าง หรือจะต้องตอบปฏิเสธก่อนค่ะ เหมือนคำพูดของคุณ C คุณ C ปฏิเสธว่า อีเยไม่ไป โตโกโมอิคิมาเซ็น ไม่ไปที่ไหนหรอก แบบนี้ค่ะ นี่คือความต่างของคำถามโดโคคะกับโดโคเอะ ตรงนี้ต้องระวังในการเลือกคำช่วยด้วยนะคะ เราดูคำถามของคุณ A ประกอบกับคำตอบของคุณ B ดีๆ เราจะได้ไม่เลือกคำตอบผิดค่ะ ข้อที่แปด โจทย์ยาวมากมีแต่ตัวหนังสือ อ่านจบแล้วเราจะเลือก choice ไหนดีคะ คุณ A พูดว่า โอคาเนะกะทาริไนนเดสกะ ちょっと貸して เอิ่ม คือว่าฉันมีเงินไม่พอน่ะ ให้ฉันยืมหน่อยสิ คุณ B ตอบว่า すみません ขอโทษนะ วตาชิโม นิเซนเอ็น จุดจุดจุด โมเตอิไนนดะ คำตอบของคุณ B เขาบอกว่า ฉันก็ สองพัน เยน โมเตอิไนก็คือไม่มี ข้อนี้อธิบายแบบกำปั้นทุบดินเลยนะคะ เราเห็นคำกริยา โมเตอิไนไหมคะ เขาเป็นรูปปฏิเสธ แล้ว choice ไหน ใช้งานคู่กับรูปปฏิเสธได้บ้าง คำตอบก็คือ choice B boy ค่ะ ชิกะ ที่แปลว่าเท่านั้น ชิกะจะใช้คู่กับรูปประโยคปฏิเสธค่ะ ดังนั้นคำพูดของคุณบีเขาบอกว่าขอโทษนะ ฉันก็มีเงินแค่ สองพัน เยนเท่านั้น พูดง่ายๆก็คือไม่สะดวกให้คุณ A ยืมนั่นเอง ทีนี้เรามาดู choice อื่นกันนะคะว่าทำไมเราถึงไม่เลือกเขา เริ่มที่ choice A ดาเค ดาเคก็แปลว่าเท่านั้นเหมือนกันค่ะ แต่เขาใช้คู่กับรูปประโยคบอกเล่านะคะ ถ้าคุณ B จะบอกว่าฉันก็มีเงินแค่ สองพัน เยนเท่านั้น โดยการใช้ดาเค จะต้องเปลี่ยนคำกริยาด้านหลังให้เป็นรูปบอกเล่าค่ะ เปลี่ยนใหม่เป็น私もにせんえんだけ持っているんだแบบนี้ค่ะ Choice C คาระ คาระมีคำแปลได้สองอย่างค่ะ ก็คือแปลว่าจากก็ได้ ใช้บอกจุดเริ่มต้นของเวลา จุดเริ่มต้นของสถานที่ หรือจุดเริ่มต้นของจำนวนอะไรบางอย่าง หรือจะแปลว่า เพราะว่าที่ใช้ในการบอกเหตุผลหรือบอกสาเหตุก็ได้ค่ะ ซึ่งไม่ว่าจะแปลว่าจาก หรือจะแปลว่าเพราะว่ามันไปกับความหมายของบทสนทนาเรื่องนี้ไม่ได้ไม่เหมาะสมเลยค่ะ และข้อ D dog ぐらいที่แปลว่า ประมาณ ใช้ในการกะประมาณจำนวนอะไรบางอย่าง ถ้าเราจะบอกว่าฉันก็มีเงินประมาณ สองพัน เยน ก็จะต้องเปลี่ยนคำกริยาท้ายประโยคเป็นรูปบอกเล่าค่ะ私もにせんえんぐらい持っているんだแบบนี้จะเหมาะสมกว่าค่ะ ข้อที่เก้า บอกใบ้ให้ว่าเป็นการใช้งานคำวิเศษคู่กับไวยากรณ์ที่เฉพาะเจาะจงบางตัวค่ะ ไวยากรณ์บางตัวเขาจะมีการใช้งานร่วมกับคำวิเศษบางคำ เพื่อทำให้การสื่อสารเนี่ยฟังดูเป็นธรรมชาติมากขึ้น เรามาดูโจทย์ข้อที่เก้าด้วยกันก่อนค่ะ เขาบอกว่า อาชิตาวะ จุดจุดจุด ไทฟูกะคุรุโตโอโมยมัส พรุ่งนี้น่ะ คิดว่า จุดจุดจุด พายุไต้ฝุ่นจะมา ไวยากรณ์โตโอโมยมัส บางครั้งเขาจะมีการใช้งานร่วมกับคำวิเศษตัวหนึ่งในสี่ choice นี้ นั่นก็คือ ถ้าบุญค่ะ ถ้าบุญที่แปลว่า อาจจะ หรือบางที ดังนั้นโจทย์ข้อที่เก้าเขาบอกว่า พรุ่งนี้น่ะ คิดว่า พายุไต้ฝุ่นอาจจะมา หรือพรุ่งนี้น่ะคิดว่าบางทีพายุไต้ฝุ่นจะมา แสดงการคาดคะเน แสดงการให้ความคิดเห็นของผู้พูดนะคะ ส่วน choice อื่นๆ มันไปกับไวยากรณ์นี้ไม่ได้เลยค่ะ ดูที่ความหมายก็ไม่ได้แล้ว อย่างเช่น choice A มาดะแปลว่า ยัง หรือยังคง choice C ดันดัน ค่อยๆ ตัวนี้เป็นคำวิเศษที่ใช้กับไวยากรณ์แสดงการเปลี่ยนแปลงนะคะ และอามาริ ไม่ค่อย ไม่ค่อยจะใช้คู่กับรูปประโยคปฏิเสธค่ะ แต่ว่าประโยคในโจทย์เป็นประโยคบอกเล่า และข้อที่สิบ ข้อสุดท้ายของคลิปนี้ค่ะ ลองอ่านโจทย์กันก่อน แล้วก็เลือก choice อย่างที่ตัวเองเข้าใจมาค่ะ โจทย์ข้อที่สิบ คุณ A เขาถามว่า เซนชูคัตตะมังงะวะโมยนดะ หนังสือการ์ตูนที่ซื้อเมื่อสัปดาห์ที่แล้วน่ะ อ่านแล้วหรือยัง คุณ B ตอบว่า อิเย ยัง อิมะยนเดอิรุ จุดจุดจุด ดักคาระ ตอนนี้กำลังอ่านอยู่น่ะ ไวยากรณ์ที่บอกว่าณขณะนี้เราหรือใครสักคนกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ก็คือ โทโคโรดะค่ะ อิมะยนเดอิรุโทโคโรดะ ถ้าโทโคโรดะตามหลังคำกริยารูปเตอิรุหรือเดอิรุ มันจะเป็นการอธิบายว่าณขณะเนี้ยผู้ที่พูดประโยคนั้นกำลังทำอะไรบางอย่างอยู่ค่ะ ยังอ่านไม่จบเลย เพราะว่าฉันกำลังอ่านอยู่ตอนนี้นะสิ อยู่ในระหว่างการอ่านนะคะ ทีนี้เรามาดู choice ข้ออื่นกันค่ะ ว่าทำไมเราไม่เลือก choice A โยดะ ไวยากรณ์โยดะแปลว่าดูเหมือนค่ะ ใช้ในการคาดคะเนสถานการณ์ แต่เราดูโจทย์ข้อที่สิบของเราด้วยกันอีกทีสิคะ มันเป็นการถามตอบข้อเท็จจริงปกติทั่วไปธรรมดาธรรมดาเลย เธออ่านหนังสือจบหรือยัง คุณบีก็บอกว่ายัง ฉันกำลังอ่านอยู่ เป็นการถามตอบข้อเท็จจริง ไม่ใช่การคาดคะเนสถานการณ์ใดๆเลยค่ะ ข้อ B โซดะ โซดะมีสองแบบค่ะ ก็คือโซ่หูกับโซ่ตา ทีนี้เราจะแยกได้ยังไง ว่ามันเป็นโซ่หูหรือโซ่ตา เราดูนะคะ ยนเดอิรุ เป็นรูปธรรมดา โซ่ดะที่ตามหลังรูปธรรมดาจะเป็นโซ่หูที่แปลว่าได้ยินว่าค่ะ ใช้ในการถ่ายทอดข้อมูล เราไปได้รับข้อมูลอะไรบางอย่างมา ก็ไปถ่ายทอดข้อมูลให้บุคคลอื่นๆได้รับทราบรับฟังต่อไป แต่โจทย์ข้อที่สิบของเรา มันไม่ใช่การถ่ายทอดข้อมูลค่ะ มันเป็นการที่คุณ A กับคุณ B พูดคุยกันตรงๆเลย เพราะฉะนั้นไม่ใช่การถ่ายทอดข้อมูล และข้อ C บักการิดะ ไวยากรณ์บักการิดะแปลว่าเพิ่งจะ หมายความว่าเพิ่งจะทำอะไรบางอย่างเสร็จสิ้นสดสดร้อนร้อนๆเลย Choice C เราเลือกไม่ได้แน่นอนอยู่แล้ว เพราะว่าบักการิดะใช้คู่กับคำกริยารูปอะไรคะ ใช้คู่กับคำกริยารูปตะค่ะ ข้อสอบไวยากรณ์ N สี่ ยังไม่จบนะคะ มีต่ออีก ห้า ข้อ ฝากติดตามข้อที่ สิบเอ็ด ถึงข้อที่ สิบห้า ในคลิปถัดไปด้วยนะคะ และถ้าน้องๆคิดว่าคลิปนี้มีประโยชน์ก็ฝากกดไลค์ กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้พี่กระต่ายด้วยนะคะ คลิปนี้ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ